สวัสดีมากค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับบ้านหลังเล็กในพื้นที่ สามสิบคูณสามสิบ นะคะ ก็วันนี้เราอยากได้ feeling บ้านในเมืองเห็นไหมเราก็มาไถที่ของคนอื่นออกไปนะคะ เราก็เอิ่มได้ผืนที่ผืนนี้มาเป็นของตัวเอง เราอยากได้บ้านเล็กๆเพราะว่าเอิ่มในคอนเซ็ปต์ของเรามันคือการที่เป็นบ้าน กลางเมืองหลังเล็กอยู่กันแค่คนสองคน คือเกริ่นไว้สวยเลยนะ แต่ในความเป็นจริงก็คือเราอะใช้เวลาสร้างบ้านนานมาก ไม่ว่าจะหลังเล็กหลังใหญ่ หลังน้อยหลังโตหลังพื้นที่มากพื้นที่น้อย ทำไมก็ไม่รู้อะ คือเราเป็นคนชอบเลือกของใช่ป่ะ เราเลยใช้เวลาในการสร้างบ้านอะเยอะ เราก็รู้สึกว่าเอองั้นเราก็สร้างบ้านหลังเล็กไหม จะได้แบบเร็วขึ้นหน่อย แต่ในความเป็นจริงก็คือมันไม่เร็วขึ้นเลยเว้ยทุกคน <laughs> คือ มันยิ่งพอหลังเล็กอะเรายิ่งอยากให้มัน functional ใช่ป่ะ เราก็อยากจะแบบ กั้นตรงนั้นกั้นตรงนี้ให้มันมีความแบบเออ functional มากขึ้นสรุปก็คือใช้เวลาเท่ากันจ้ะ หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำในบางที อืม สไตล์ของบ้านวันนี้นะคะ เราได้ inspiration มาจากบริษัทสถาปนิกบริษัทหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Hall McKnight คือเราไม่แน่ใจว่าบ้านหลังเนี้ยมันเป็นแค่โปรเจกต์ที่เขาเคยเคยทำเอาไว้หรือว่ามันถูกสร้างแล้วจริงๆอะนะ แต่ว่านั่นแหละ คือถ้าเกิดว่าไป research เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไปให้ดูว่างานเขาจะประมาณนี้ ซึ่งนั่นแหละเราชอบมาก เรารู้สึกว่าพอเอามาสร้างใน The Sims อะ มันทำให้ไม่ได้ดูยากเกินไปที่จะสร้าง แล้วก็สไตล์มันแบบ มันเหมาะกับ The Sims เนาะ แบบมันมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็เลยดึง inspiration นั้นมาสร้างบ้านหลังนี้นะคะ เออ ทุกคนแล้วเราว่าแบบหลังจากคลิปนี้ไม่ก็แบบ จริงๆเราไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะได้ลงหลังหรือก่อนหรืออะไรยังไงนะ หรือเราว่าจะลองเล่นไปด้วยแล้วก็เราก็อัดคลิปไปด้วยแล้วนะ แบบ อยากลองดูว่าว่าจะเป็นความรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยนะ แล้วก็อยากรู้ว่าแบบ มันจะเราจะพูดรู้เรื่องไหม แล้วก็ คลิปเราคงไม่มีสาระเลยอะเราต้องเตือนเอาไว้ก่อนเลย <laughs> เพราะว่าเพราะว่าพอเราเล่นไปด้วยเราก็จะหลุดหลุดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเวลาพูดก็คงพูดไม่รู้เรื่องอะเออเราก็เล่าอะเราอะ plan เอาไว้ว่าเราอยากทำ Legacy Challenge อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอะเวลาทำ Legacy Challenge เราว่าถ้าเกิดว่าอัดไปด้วยคุยไปด้วยน่าจะสนุกกว่าเยอะมากๆเราอยากทำเป็น Reg to the Riches นะเพราะว่า เราเล่น The Sim แบบใช้มัทโหลดมาตลอดเลยอะเรายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นได้ไหมอะนะแต่เราอะว่าจะ set budget ไงว่าเออตอนเนี้ยบ้านบ้านหลังเนี้ยที่ลงเราไม่รู้ว่าเราจะลงหลังหรือว่าก่อนที่แหลกเอ่อ Reg to the Riches ของเราจะลงอะนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าลงไปแล้วก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์เอาไว้ข้างบนตรงนี้ นะคะไปตามดูกันได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ลงอะ ก็ก็จะไม่มีลิงก์ขึ้นนะ <laughs> เออจะตัดต่อแบบไม่มีลิงก์ขึ้นแต่ว่าพูดไปแล้ว ตรงเนี้ยเราก็กลับมาที่บ้านเราเราเนอะเออคุยแบบคุยไปเรื่อยเลยจริงๆอะ เนี่ยเห็นไหมความทำหลังคาไม่เป็นอะแบบเออ ต้องใช้เวลานิดนึงอะเราอยากได้เป็นช่องแสงข้างบนใช่ไหมเราอยากให้มันมีความแบบเป็น ช่องแสงลงมาตรงกลางบ้านตรงบริเวณแบบ โต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ยเราเลยต้องตัดพีซของหลังคาออกเป็นชิ้นส่วนเล็กๆเล็กๆเล็กๆเพื่อที่จะ ยัดหลังคา ที่เป็นกระจกเข้าไปได้ตรงกลาง ใช้เวลาอยู่นะนี่คือคือความพยายามขั้นสูงสุดนะหมายถึงว่าจริงๆอ่ะปกติอ่ะเราเป็นคนที่ทำหลังคาไม่เป็นเราก็จะไปแต่หลังคาที่แบบ เรียบๆแฟลตๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเนี่ยก็คือเราพยายามมากเพราะเราอ่ะ พยายามเว้ย คือพูดย้ำไปย้ำมาอีกแล้วว่าโอเคไม่เป็นไรช่างมันเนี่ยเห็นไหม ขนาดแบบว่ามา voice over ที่หลังยังแบบพูดจาไม่รู้เรื่องเลยอะคือถ้าเกิดว่าเล่นไปพูดไปคือ จะเป็นยังไง <laughs> มารอลุ้นกันแล้วกันนะทุกคนเราก็ลุ้นตัวเองอยู่เหมือนกัน เราก็จะใส่สีขาวเป็นเบสของตัวบ้านแล้วก็ตรงจั่วหลังคาเอาไว้นะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเหมาะกับสไตล์บ้านแบบนี้มากๆเอ่อ เรียกว่าเป็นบ้านแนวนอร์ดิกได้ไหมเนอะเราก็ว่าก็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 นอร์ดิกได้อยู่นะ อืมมันดูอบอุ่นแล้วก็ modern นิดนึงอะไรเงี้ย เราก็ได้ทำการหมุนบ้านไปหมุนบ้านมาแล้วก็กลายเป็นว่าหน้าบ้านเนี่ยนะเราก็เปลี่ยนมาอยู่ตรงเอ่อริมน้ำแทนเพราะว่า แสงมันเข้าด้านเนี้ยแล้วมันเป็นแสงเช้าเรารู้สึกว่าเวลาแต่งบ้านมันจะง่ายแล้วมันก็สวยด้วยเวลาแบบแสงมันเข้ามาตอนที่เราติดหน้าต่าง แล้วก็คอนเซ็ปต์ที่เราวางไว้ในตอนแรกของบ้านหลังนี้เราอยากได้บ้านที่มันดู feel ไม้ๆหน่อย แต่ว่าเป็นไม้ที่ไม่ได้สมัยเก่านะ เป็นไม้ที่เหมือนถ้าเกิดว่าในปัจจุบันก็คงเป็นบ้านแถวอารีที่ถูก renovate แล้วอะไรเงี้ย คือเป็น feel บ้านที่อยู่แล้วอบอุ่น เออ เป็นไง คือเราอะตั้งใจคิดบ้านให้ The Sims ทุกตัวเลยนะ คืออยากให้ทุกคนโหลดไปเล่นนะ เรามั่นใจว่าถ้าเกิดว่า The Sims ของคุณโหลดไปเล่น เฮ้ย ไม่ใช่ คุณโหลดไปให้ The Sims ของคุณเล่น The Sims ของคุณจะต้องมีสุขภาพจิตที่ดีทุกวัน เพราะว่าเราตั้งใจมากในทุกๆมุมของบ้าน เรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นสวน ไม่ว่าจะเป็นการรับแสงของบ้าน หรือว่าห้องนอน ห้องน้ำ ห้องอะไรก็แล้วแต่อะ เราว่าเราแบบเต็มที่อยู่นะ เออ ได้อยู่นะ แล้วก็สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเราอาจจะตัดพื้น เราจะกั้น อ่า กั้นเป็นเหมือนผนังเตี้ยๆเอาไว้เพื่อจะได้ตัดพื้นตรงนั้นออกได้ เพราะเราอะเจาะช่องแสงข้างบนใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเราอยากให้แสงข้างบนที่เราแบบตะบี้ตะบันเจาะหลังคากันมา มันส่องถึงโต๊ะกินข้าว ก็คือมันจะแบบสอดส่องสอดแทรกลงมาจากตั้งแต่แบบบนหลังคายาวลงมาเออจนถึงโต๊ะกินข้าวด้านล่างอะไรอย่างเงี้ย คือมุมนี้เป็นมุมที่เราภูมิใจมากบอกไว้ก่อนเลย เราชอบมากเพราะเรารู้สึกว่าแบบมัน มันสวยแล้วมันก็แบบเหมือน เหมือนเราอยู่เองอะ เราสร้างเหมือนเราอยู่เองอะ นึกออกไหม เออ แล้วก็ทุกคนถ้าเกิดว่าบางทีเราแบบพูดโดดไปโดดมาสาระบ้างไร้สาระบ้างหรือว่าพูดเรื่องไม่ประติดประต่อกันบ้างอะ คือ <laughs> เราก็ต้องขอโทษไว้ก่อนเลยนะ เราแบบบางทีเราไม่ได้ตัด เอ่อ เราไม่ได้ voice over ทีเดียวยาวๆอะ บางทีอาจจะแบบ เออ ทำต้นคลิปแล้วก็ไปกินข้าวหรือว่าไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็กลับมาอัดเสียงต่อ มันบางทีอารมณ์มูดเรามันเปลี่ยนนึกออกปะ <laughs> แบบตอนอัดรอบแรกเราอาจจะแบบเฮ้ยร่าเริง แต่พอเรากินข้าวเสร็จเราอาจจะสับสนวุ่นวายอิ่มง่วงอะไรเงี้ย เออ บางทีแบบด้วยน้ำเสียงด้วยอารมณ์ด้วย เอิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ ความรู้สึกหลายๆอย่างมันอาจจะทำให้แบบเราแบบโดดไปเรื่องนู้นทีโดดไปเรื่องนี้ทีแต่ส่วนใหญ่อะจะเป็นการเราก็จะบ่นไปเรื่อยเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้คนดูฟังเผื่อว่าจะได้เป็นเพื่อนกันไปบ้าง เวลาคุณอยู่บ้านเหงาๆอะไรเงี้ย เฮ้ย ความตั้งใจแรงกล้าอยู่นะ อ่ะ กลับมาที่บ้านของเรากันเถอะ เอ่อ เราก็ <laughs> งงแล้วอะ คือตอนเนี้ยอยู่ตรงไหนของบ้านงงไปหมดแล้วอะ เออ เนี่ยก็เป็นเชลนะ เชลเราก็จะได้ประมาณนี้ เราก็จะมีกระจกตรงข้างหลังเมื่อกี้ แล้วก็เนี่ย อันเนี้ยฝั่งเนี้ยเป็นทางเข้าหน้าบ้านใช่ไหม คือแสงส่วนใหญ่ก็คือจะมาจาก เอิ่ แสงไฟในบ้านแล้วก็ สกายไลท์ข้างบน เราก็จะตามสไตล์เราเนาะ เราก็จะกั้นตรงไหนที่เรารู้สึกมันว่างเกินไปอะไรเงี้ย เราก็จะกั้นตรงกลางบ้านให้มันดูมีความแบบ เป็นผนังผนังหนึ่งที่จะสามารถแปะอะไรได้อะไรเงี้ย แล้วก็ตรงบันไดตรงเนี้ย เราก็จะ เอิ่มกั้นราวกันตกเหมือนกัน เพราะว่าเผื่อมันจะเป็นทำเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งตรงเนี้ยได้ เออ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นมุมที่สวยนะ หมายถึงว่ามันเป็นมุมที่ ดู functional แต่ว่าแค่ทางเดินมันแคบมากเราเลยไม่อยากกั้นตรง ตรง ตรงทางข้างหน้า เพราะฉะนั้นอาจจะทำเป็นห้องทำงานหรือว่า ห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย พอได้อยู่ แล้วก็เราจะขยับไอ้ตัวตรงกลางบ้านอะเข้าไปนิดนึง เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันกินพื้นที่ห้องนอนเกินไป ให้มันเหลือแค่สาม อ่า หน้าจก เออ หน้า หน้าจก เออ หน้าจกแล้วว่ากระจกเหลือแค่สามบาน แล้วก็จะกั้น Layout ซึ่ง layout ที่เราได้นะคะ ตรงนั้น ฝั่งเนี้ยเป็นประตูทางเข้าใช่ไหม แล้วก็เข้ามาเราก็จะเจอเป็นห้อง living room ถัดมาฝั่งซ้ายยาวๆตรงเนี้ยเราจะเป็นห้องกินข้าวกับห้องครัว แล้วก็ด้านหลังบ้านก็จะเป็นห้องน้ำ half bathroom แล้วก็เป็นสวน ส่วนชั้นสองก็จะเป็นห้องนอนสองห้อง คือเป็น master ห้องแขก แล้วก็ตรงบริเวณฝั่งเนี้ยเป็น ห้องทำงาน อันนี้เป็นห้องนอนแขกกับห้องน้ำแขก แล้วก็อันนั้นเป็นห้องนอน master กับห้องน้ำ master นะคะ เราอาจจะมีการแก้ไขห้องน้ำ master นิดนึง เพราะว่ารู้สึกมันเล็กเกินไปเราอย่างที่เรารู้กันก็คือเราชอบห้องน้ำใหญ่ๆอยู่แล้ว เราก็จะแก้ห้องน้ำแล้วตรงนั้นก็เป็นห้องนอน master ที่กระจกล้อมรอบเลย แต่ก็อย่าลืมกั้นห้องอีกครึ่งหนึ่งด้วยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราขอติดประตูให้ทั่วบ้านก่อน เราจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้มนะ แล้วก็เอิ่มเราจะใช้ประตูเนี้ยกับ ทุกห้องเลย เพราะเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ ดูคลาสสิกดี แล้วก็เอ่อใช้ง่ายเนาะ แล้วก็เป็นของ base game ด้วยที่สำคัญ คือจริงๆอะเราอะลืมบอกภาคอีกแล้วอะ เพราะว่าเราเองก็จำไม่ได้ใช่ป่ะว่าเป็นภาคของอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพยายามไปท่องจำนะ แล้วก็ จะพยายามบอกกับทุกคน อืม แล้วก็พื้นที่เราใช้กับบ้านหลังนี้ก็คงคุ้นตากันนะคะ ก็จะเป็นพื้นไม้สีอ่อนตัวนี้เหมือนเดิม เรารู้สึกว่ามันมีความ ตกแต่งของอย่างอื่นได้ง่ายดี เราก็เลยชอบใช้นะ แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวก็จะเป็นเคาน์เตอร์สีขาว เป็น top สีขาว แล้วก็ตรง หน้าประตู เขาเรียกว่าอะไรอะ หน้าบานประตู เออ จะเป็นสีไม้ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นตู้ cabinet ห้อยที่แบบ เออ เอาไว้เก็บของ ซึ่งจริงๆก็คือเก็บไม่ได้หรอก อืม แล้วก็เราจะทำการขยับ ออกมา เพื่อจะใส่ความ built-in เข้าไปอีกเหมือนเดิม เออ เรา เราชอบมากเลยครัว built-in แล้วมี island เนี่ย คือเรียกได้ว่าน่าจะเป็น signature ของการออกแบบเราเลย ก็จะก็ต้องเห็นอย่างเงี้ยไปอีกอีกหลายๆคลิปเลยแหละเราว่านะ <laughs> มันมันมันเป็น feel ที่พอคิดไม่ออกเราก็จะไปในสิ่งนี้ แต่เราจะขอเปลี่ยนสีตู้ห้อยข้างบนนิดนึง เพราะว่าเราอยากได้เป็นสีขาวมันจะได้เข้ากันกับตัว top หินอ่อนเนอะ แล้วก็วางถังขยะหนึ่งกลุ่ม แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเอ่อข้ามไปตอนที่เราแต่งเคาน์เตอร์ตรงเนี้ยเสร็จแล้วให้มันดูแบบเออเหมือนมีคนอยู่อะไรอย่างเงี้ย มีการใช้งานใช้ใจอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เคาน์เตอร์เราก็ถูกตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ คือเราเป็นคนที่แต่งของเล็กๆไม่ค่อยเก่งใช่ไหม <laughs> เราก็เลยแบบพยายามมีแบบพวกตู้ built-in หรือว่าเล่า story ให้เยอะไว้ก่อน <laughs> เออ คนจะได้อินไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอคุณย้ายเข้ามาอยู่คุณก็อาจจะแบบเออมีมีการจัดของเพิ่มก็ได้ก็เหมาะดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราว่านี่ก็โอเคแล้วนะ เราว่ามันก็ได้อยู่ เออ ก็จะมีวางดอกไม้อยู่สักประมาณ หนึ่งถึงสองกระจุกเพื่อให้มันมีความแบบดูมีคนอยู่ แล้วก็มีความแบบมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในพื้นที่นี้อะไรเงี้ย เออ มีสิ่งมีชีวิตแล้วว่ะ โอเค แล้วก็ติดไฟ เอ่อ ตรงบาร์เพื่อที่จะทำให้มันสว่างขึ้น ติดรูปหนึ่งรูปเล็กๆ เพื่อให้มันดู เพื่อให้มันดูไม่ว่างอ่ะ คือตอนนี้เราไม่รู้จะใส่อะไรแล้วอ่ะ คือเรารู้สึกว่าบ้านน่ะมันโล่งมากๆอ่ะ เราอาจจะทำใหญ่เกินไปหรอ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ เออย้ายมาตรงห้องกินข้าว ห้องกินข้าว ตอนแรกเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราอยู่คนเดียว เราทำไมถึงต้องมีโต๊ะกินข้าวที่มันแบบใหญ่โตขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะมีการเพิ่มให้มันเป็นหกที่นั่งไว้ทุกคน แล้วคือแบบซิมอยู่คนเดียว เราจั่วหัวบ้านเอาไว้ว่าเป็นบ้านที่เอาไว้อยู่หนึ่งถึงสองคนอ่ะ แต่อีกมุมนึงเขาก็อาจจะเป็นคนแบบรักปาร์ตี้ไง สมมติว่าคุณมีงานปาร์ตี้ชวนเพื่อนมา เออ หก หกคนมันก็โอเคอยู่เนอะออกปะ มันก็เป็นไซส์ที่กำลังโอเค คุณอาจจะแบบมีสังคมไง มี มีสังคมที่แบบไม่ได้ใหญ่มาก มีปาร์ตี้เล็กๆที่บ้านทำกับข้าวกินกันกรุบๆ เออ ได้อยู่นะ เราว่าได้อยู่นะ เห็นไหม เราเล่า story คือเราจะไปทาง story ไม่ได้ไปทางเรื่องการแต่งตัว เอ้ย อะ อะไรวะ แต่งตัว ไป ไม่ได้ไปเรื่องการแต่งบ้านละ คือ คือจะไปแบบจริงจังเรื่อง story แล้วเห็นไหม <laughs> แล้วเราชอบเซตโต๊ะเก้าอี้ครัวทุกอย่าง คือไม่ใช่ดิ มันเป็นเซตเก้าอี้ แล้วก็เซตโต๊ะกินข้าว แล้วก็ไอตัว ไอตู้ ตู้โชว์เนี่ย นั่นน่าจะเป็นเซตเดียวกันนะ แล้วเรารู้สึกว่ามันน่ารักมาก เออ มันรู้สึกญี่ปุ่น ญี่ปุ่น แล้วเราก็ถึงไหนแล้วเนี่ย เออ ไปเรื่อยเลยอะ เราก็ <laughs> move มาที่ห้อง living ห้อง living อะเราอยากได้ความสีแบบ เออ อุ่นๆ เป็นแบบ feel นั่งนั่งแล้วรู้สึกดีอะไรเงี้ย เราก็จะไปที่โทนแบบครีมครีมไม้ไม้เขียวเขียว แล้วก็โต๊ะกลางก็จะเป็นสีไม้เข้มให้มันดูตัดกับสีเขียวตรงนั้น แล้วก็ไฟหนึ่งอัน สวยเลย คือพอแล้ว อันเนี้ยคือพอแล้ว เรารู้สึกเราชอบ เออ ถ้าเกิดว่าห้องไหนที่เราชอบที่สุดคือเราบอกเลยว่าเราชอบ living ของของบ้านนี้ที่สุด เพราะเรารู้สึกมันดูอบอุ่น แล้วก็อบอุ่นมากขึ้นก็ต่อเมื่อ <laughs> มีเตาผิงอีกแล้วนะทุกคน คือเรารู้สึกว่าเตาผิงอ่ะ มันเป็นอะไรที่วางแล้วมันก็สวยได้เลย ไม่ว่าจะวางตรงไหนวางด้วยเหตุผลอะไร เราว่ามันของตกแต่งที่ดีมากๆ อืม แล้วก็วางหนังสือวางของตามโต๊ะกลางตามแบบบน อ่า เตาผิงสักนิดสักหน่อยเพื่อให้มันดูไม่โล่งจนเกินไป แล้วก็ย้ายมาติดรูป แล้วก็ตรงเนี้ยเราคิดเลยไม่ออกเรารู้สึกว่าเราหมุนไปหมุนมาเรารู้สึกว่ามันว่างจนเกินไปเราก็เลยเอาตู้มาแขวนแขวนแขวนให้เป็นเหมือน built-in แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลมันจะได้ดูแบบเข้ากันกับ mood ห้องนี้แล้วรู้สึกว่ามันสวยมากเลยดูดิดูดิเออมันเต็มเลยนะผนังมันเต็มมันสวยแบบมันดูแบบเหมือน built-in อะแล้วเราก็ติดไฟสักนิดสักหน่อยปังเนี่ยเนี่ยสวยแล้วว่าดูดีมันเป็นเหมือนบ้านที่แบบตั้งใจอะบ้านที่ตั้งใจคืออะไรวะใช่เราตั้งใจไงเราที่เป็นคนสร้างเราตั้งใจอยู่ไงใช่ไหมทุกคนดูออกปะอยากให้ดูออกเรารู้สึกว่าเราตั้งใจมากมากกว่ามากกว่าตอนทำงานอีกอะใช่ไหมเออเราก็จะติดผนังกั้นครัวกับห้องกินข้าวนิดนึงเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันก็โล่งไปอีกแหละตรงเนี้ยแล้วก็ใส่ต้นไม้หนึ่งกระจุกอืมแล้วก็มาแต่งบันไดตรงนี้เราก็ชอบเว้ยเรารู้สึกว่ามันเป็น feel แบบไม่ได้บันไดที่แบบเฮ้ยสวัสดีฉันคือบันไดอะแต่มันคือเป็นความแบบบันไดที่มีที่นั่งเล่นได้นะซึ่งเราไม่ได้นั่งหรอกแต่เราก็อยากจะมีเอาไว้ให้แบบเออเดี๋ยววันหนึ่งเราอาจจะไปไปนั่งซึ่งวันไหนอะไม่รู้เหมือนกันแล้วคือตัว The Sims ไงไม่ใช่ตัวเองเออแล้วก็ตรงนั้นเราก็จะเป็นห้องเก็บของเป็นห้องเก็บของใต้บันไดที่เราไม่ได้แต่ง <laughs> เพราะเราก็ลืมไปเลยว่าเรามีห้องตรงเนี้ยแต่ว่าเรานี่ไงเราจะมาแต่ง shelf ข้างหน้ากันแล้วก็แต่ง shelf ให้ให้มันดูเหมือนแบบเอ้ยเป็นที่เก็บของกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเออเดี๋ยวตัว The Sims เดินเข้ามาแล้วก็จะวางของที่ใช้เป็นประจำอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มุมเนี้ย ก็จะวางอะไรที่มันเป็นสีเขียวๆอ่ะม่วงนิดนึงเออมีม่วงนิดนึง เขียวๆม่วงๆอะเนาะเออเป็นต้นไม้แล้วก็ อันนี้เป็นห้องน้ำซึ่งตอนแรกเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ใหญ่มากแต่พอพอแบบพอทำจริงๆอะเฮ้ยมันใหญ่เว้ยทุกคนเราก็เลยจบด้วยการแบ่งเป็นสอง section ก็คือข้างหลังฝั่งนั้นเป็นเอ่อห้องซักล้างแล้วก็เอ่อเป็นห้องน้ำตรงเอ่อห้องน้ำแขกอีกฝั่งหนึ่ง ข้างล่างก็จะประมาณนี้เราว่าข้างล่างเราก็จะหยุดเท่านี้เพราะถ้าเราไม่หยุดเท่านี้ เราเหนื่อยนะอืมมันเหมือนจะไม่เหนื่อยนะคือมันเหมือนน้อยอ่ะ มันยังดูโล่งอยู่เลยอ่ะแต่เราเราว่ามันมันก็สวยแล้วเออบางทีความโล่งมันก็คือคำตอบไงนึกออกไหม น่ะเป็นไงก็ใส่ สตอรี่เข้าไปอีกหนึ่งกลุ่มแล้วก็ <laughs> ตรงนี้เป็นส่วนหลังบ้านนะคะเราก็จะไป อ่าเราก็จะเร่ง speed ให้ไวหน่อยก็คือ เราก็จะทำเป็นเหมือนแบบเอาไว้ปลูกผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ย เราว่าสวนหลังบ้านก็น่าจะประมาณนี้นะเราอะชอบไซส์สวนประมาณนี้มากเลยเรารู้สึกว่ามันแบบ มัน ถูกจัดได้แบบเข้าที่เข้าทางดูเวลาเล่นมันดูได้ใช้งานจริงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บริเวณรอบๆตัวบ้านเราเราว่าเราติดไฟครบแล้วนะเราเราเราเช็ครอบสุดท้ายแล้วแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเออแบบคือไฟในบ้านหรือว่าไฟนอกบ้านเองของเราแนวแบบในในสไตล์ของเราอะค่อนข้างจะเป็นความแบบ ไฟที่ไม่ได้สว่างมากอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าใครเอาไปเล่นใน gameplay เรารู้สึกว่ามันมืดเกินไปก็ติดไฟกันเพิ่มได้นะ แล้วก็ในส่วนของชั้นสองนะคะเราก็จะไปขโมยหิน อ่าไม่ใช่สิ วอลเปเปอร์แล้วก็พื้นของห้องน้ำชั้นล่างมาใช้กับห้องน้ำของ guest room ข้างบน แล้วก็ห้อง นอน master เนอะ ก็ built-in <laughs> คือ built-in มันทำให้ทุกอย่างดูสวยขึ้นจริงๆ แล้วก็จะเอาตัว ตู้ที่เราใช้ในทุกๆพื้นที่เลยอะ เออมามาติดเป็นเหมือนเป็นหัวเตียงของของห้องนอน master ของเรา แล้วก็ เอาเตียงยัดเข้าไปให้มันดูเหมือนเป็นแบบ มีแค่เอ่อตัว ตัวเบาะ แล้วก็มีหมอน ไม่ได้มีหัวเตียงอะไรเงี้ยแล้วก็ติดกระจกข้างหลังเป็นกระจกเงาแล้วก็แวบไปแต่งหัวเตียงมาซึ่ง ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราว่ามันดูมีความเป็นห้องนอนเนาะ แบบ เออ หยิบหนังสือมาอ่าน แล้วก็รดน้ำต้นไม้ก่อนนอนอะไรเงี้ย เออ ดูเป็นคนแบบ รักต้นมงต้นไม้ มีความแบบเขียวขจีอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ปลายเตียงเราก็จะใส่เป็นตู้ เป็นตู้โทรทัศน์เนาะ เรียกว่าเป็นตู้โทรทัศน์แล้วกัน มันก็เป็นตู้ตู้หนึ่งนั่นแหละ แล้วก็ตกแต่งของนิดหน่อย มีขวดน้ำวางไว้เผื่อกลางคืนหิวน้ำ ทั้ง เรา อันนี้มันใช้ได้หรือเปล่านะ ไอ้ขวดน้ำอันเนี้ยเราไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ใจ แต่ว่าเราว่ามันดู เออ มัน มัน มันดูจริงอ่ะ แบบกลางคืนเราก็ต้องกินน้ำไง นึกออกไหม แล้วก็เราไปค้นพบว่าไฟอันนี้สวยมากเลยอะ แต่ว่าต้องย่อลงนิดนึง เราว่ามันดู modern ดี แล้วก็ติดพรมหนึ่งกลุ่มสวยแล้วเนี่ย ดูมีคนอยู่แล้ว รู้สึกไหม แล้วก็ห้องแต่งตัวเราต้องการให้มันเป็นห้องแต่งตัวแบบ built in เช่นกัน <laughs> เราอยากให้มันเป็น เอ่อ walk in closet อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะใส่ตู้ built in ที่มีความแบบสีแล้วก็ลักษณะก็คือเหมือนกับตรงในห้องนอน เพราะว่า มันจะได้มีความ connect คอนใจกันนึกออกไหมเออ มันก็ห้องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปขโมยกระจกตรงหัวเตียงมาเช่นเดิม ก็ความตกเครื่องแป้งไง มันก็ต้องมีกระจก แล้วก็แวบไปใส่อุปกรณ์ต่างๆที่ เออจำเป็นต่อการใช้ชีวิตของ คน คนหนึ่งหรือหลายคนหรือเปล่าก็ไม่รู้สำหรับบ้านหลังนี้ อืม ก็คือนั่นแหละ แล้วก็ไปทำโต๊ะกลาง อันเนี้ยคือเราอะกั้นผนังแล้วเราก็ กั้นผนังตรงกลางอะนะ แล้วก็เอาตู้คาบิเนตอันเนี้ยมา มาติดเพิ่ม ก็จะได้เป็นเหมือนแบบเป็น island ตรงกลาง เออ ขนาดห้องแต่งตัวยังต้องมี island นะทุกคน เออ เอาสิ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำของเราอ่ะ ก็ คือจริงๆเรากลับไปดูคลิปเราหลายๆคลิปอะเราเล่นใหญ่กับห้องน้ำมากจริงเว้ยทุกคน คือยิ่งตรงถ้าเกิดว่ามันมีแบบ โซนอ่างอาบน้ำแยกออกไปอะไรเงี้ย เราจะยิ่งแบบชอบตกแต่งโน่นนี่อะไรเงี้ย อันนี้เราก็จะใส่เป็นเซต อ่า ดูแลผิวพรรณหนึ่งกลุ่มแล้วก็มีขวด เอ่อแชมพูแชมพูอะไรอย่างเงี้ย อืม แปะเอาไว้ให้มันดูแบบใช้ชีวิตอยู่นะอะไรเงี้ย แล้วก็ฝั่งโซนแคบๆตรงเนี้ยเราจะทำเป็น เหมือน เอ่อ ที่วางชักโครกกับตัว shower เพราะว่าต่อให้มีอาบน้ำเราก็ต้องมี shower เนอะ เออ บางทีเราอยากจะอาบน้ำแบบยืนบ้าง เวลารีบๆ ใคร ใครรีบ The Sims ไง เออ ตัว The Sims บางทีต้องทำงานไง ใช่ไหม อืม แล้วก็ วางของตกแต่งนิดหน่อยตามข้างบนชักโครก แล้วก็ใส่ต้นไม้ในพื้นที่ที่เรารู้สึกว่ามันโล่ง คือการยัดต้นไม้ไปในพื้นที่ที่มันโล่งอ่ะ มันช่วยได้มากเลยนะทุกคน คือมันจะทำให้พื้นที่ของคุณดูแบบ ดู ดูมีเหตุผลนะ ดูแบบ เออ แบบ แบบถูกวางแบบตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรอ่ะพูดไม่รู้เรื่องอีกแล้วว่า <laughs> อันเนี้ยอันเนี้ยจากที่เมื่อวานอัดไว้อะคือไม่รู้ว่าใครจะจับจับจับความต่างได้ไหมแต่เมื่อวานอัดทิ้งไว้ได้ประมาณครึ่งคลิปใช่ไหมแล้วก็วันนี้มาตัดต่ออีกอ่ามามามา voice over เสียงต่ออีกรอบนึงก็จะมีความแบบเรื่องราวแบบไม่ประติดประต่องงงเวอร์อะไรเงี้ยอืมแล้วก็นี้ทำไมนะอ๋ออันนี้มันโซนเอ่อล้างหน้าเราก็ติดเป็น double sink ไปแล้วก็ ติดเอ่อกระจกยาวอันนี้ที่เราชอบเรารู้สึกว่ามันเงาดีแล้วก็พรมหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำที่เป็นของ guest room นะคะเราก็จะไม่ได้ทำให้ดูแต่ว่าก็ตามที่เห็นเลยก็จะเป็นอ่างอาบน้ำหนึ่งอันชักโครกหนึ่งแล้วก็ ซิงค์ล้างมือหนึ่งประมาณนั้น แล้วก็ตกแต่งเล็กน้อยอันนี้ก็จะเป็นฝั่งห้อง guest room ห้อง guest room อ่ะเราคิดเอาไว้ว่าคนที่อยู่บ้านหลังเนี้ยอาจจะเป็น feel แบบเป็นเด็กอะไรเงี้ยหมายถึงว่าไม่ได้เด็กขนาดนั้นนะเนาะเป็น feel แบบ เอ่ม ไม่ได้เป็นบ้านครอบครัวแต่เป็นบ้านที่อยู่ด้วยกันแบบคนถึงสองคนอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าห้องที่เป็น guest room อาจจะเป็นห้องเพื่อนอะเราก็เลยให้เป็นเตียงแบบเอ่มเตียงเล็กสองเตียงเผื่อแบบเออมีเพื่อนมาสองคนอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดว่าเขาเป็นแบบคนที่จะแบบนอนด้วยกันหรือว่าเป็นครอบครัว ก็อาจจะชนเตียงได้อะไรเงี้ยแล้วก็ติดตู้เสื้อผ้าหนึ่งตกแต่งอีกนิดหน่อย แล้วก็ ติดพรมเออไอ้รูปภาพหัวเตียงเราเพิ่งไปเจอมาคือเราอะไม่ค่อยได้เล่นคือก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นคนเล่นแบบใช้ mod มาตลอดใช่ป่ะแล้วพอลองมาทำคลิปอะเราก็รู้สึกว่าเออ คือเราอยากให้ทุกคนแบบ ได้สร้างบ้านโดยที่ไม่ต้องใช้ mod อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยลองลองใช้บ้านที่ไม่มี mod ดูเราก็เลยพบเจอว่าแบบของหลายๆอย่างมันน่ารักมากเลยอะอย่างไอ้ผ้าหัวเตียงเราว่ามันเหมือนมาริเมโกะใช่ป่ะแล้วสีคือมันน่ารักมากก็เลยคิดว่าจะได้ใช้บ่อยๆ อืมห้องแขกก็ประมาณนั้น ไม่มีอะไรมากก็คือคุยคุยซะมากกว่า แล้วก็ <laughs> โซนนี้ก็จะเป็นโซนทำงานอืมแล้วก็ไปติดพวกผนัง แล้วก็เอ่อวางคอมหนึ่งอันมีเทียนจุดตอนทำงาน ดูผ่อนคลายตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าซิมที่เราจะเอามาเล่นในบ้านหลังนี้คือใครใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่ม สร้างบ้านที่เป็นแบบเอาไว้ใช้ในเกมเอ่อที่เราจะเล่น Challenge Like to the Legend ซึ่งมันก็จะไม่ได้หรูหราแบบนี้ลงนะ อันนี้ก็คือเอาไว้โหลดเล่นเวลามีมาทโหลดเนาะเออหรือไม่ก็แบบรวยแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็มุมนี้เราเพิ่มเบาะสัตว์ให้หนึ่งอัน เราคิดว่าบ้านแบบนี้ถ้าเกิดว่าได้เลี้ยงสัตว์สักตัวหนึ่งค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 งน่ารักดีอะไรเงี้ย คืออะไรอะเลี้ยงสัตว์แล้วบ้านน่ารัก เออแต่ก็จริงการการมีสัตว์อยู่ในบ้านมันทำให้บ้านน่ารักขึ้นเออแล้วก็ตรงหน้าบ้านตรงนี้เราคิดอะไรไม่ออกเราก็ไปเจอสิ่งที่เรียกว่าต้นเอ่อองุ่นเหรอเราก็ไม่รู้ว่ามันคงเป็นเถาวัลย์องุ่นอะไรอย่างงี้มั้งแล้วเรารู้สึกว่ามันดูเหมาะกับหน้าต่างอันนี้มากเราก็เลยเอามาเสียบ แล้วมันน่ารักมากๆอืม เออ มีความแบบยึกยักยึกยักอยู่แล้ว อือหือ ติดไปแล้วสวยมากเห็นไหมทุกคน เรารู้สึกมันดูแบบ อันนี้คือหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ย คือภูมิใจอยู่นะ <laughs> แล้วก็ตรงหน้าบ้านอ่ะ เรารู้สึกว่ามันเป็นพื้นหินใช่ป่ะ เราก็เลยอยากแบบแต่งด้วยหิน แล้วก็เป็นสวน ที่แบบเป็นสวนที่ไม่ได้ไม่ได้ใช้พื้นที่สีเขียวเยอะอะไรอย่างเงี้ย เป็นสวนแบบ มินิมอลมินิใจอะไรเงี้ย แค่เนี้ย แล้วก็ติดเอ่อที่นั่งหนึ่งอันที่ ในความเป็นจริงเราก็คือไม่ได้นั่งหรอก แต่ว่าเผื่อแบบใครมานั่งรอ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเพื่อนน่ะ จะมานั่งรอทำไมวะ ก็เอาเข้าบ้านดิ เออ ไม่รู้ คือติดเอาไว้แบบให้มันดูมีความหมายดี แล้วก็ติดไฟหน้าบ้าน แล้วก็รอบๆบ้านเช่นกัน เออ แต่ว่าเราอะลืมทำ Terrain Paint ในบ้านหลังนี้ แต่ว่าตอนที่เราอัพลงแกลเลอรี่อะ เรา เรามีการแบบใส่เพิ่มไปแล้วนะ เราก็ เอ่อ เช็คไฟเรียบร้อยแล้ว เราว่าน่าจะแบบโหลดแล้วน่าจะเล่น เล่นได้แบบ เลย โดยที่ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเท่าไหร่ เว้นแต่ว่าแบบมีของส่วนตัวต้องใช้ เออ เอาไง เหมือนมีความแบบซื้อบ้านใหม่พร้อมอยู่ ยกกระเป๋าใบเดียวแล้วอยู่ได้เลยนะคะทุกคน อะไรแบบนี้ เออ พร้อมเซ็นสัญญานะคะ ยังไง อยากให้ทุกคนโหลดไปเล่นนะ จริงๆ ทุกหลังเลย คือตามที่เห็นก็คือเราตั้งใจจริงๆ แล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะมี story เยอะแยะมากมาย คือมันก็เป็น story ที่แบบเราก็เออ คิดมาจริงๆ นึกออกไหม ก็เป็นการทำให้บ้านเราดูแบบมีเรื่องราวมากยิ่งขึ้น แล้วเวลา The Sims คุณไปอยู่ The Sims คุณก็จะแบบ อินไปกับเรื่องราวของเราเหมือนที่คุณก็อาจจะอิน นึกออกไหม ใช่ไหม หวังว่านะ ทุกคนจะโอเค แล้วก็เราได้ลงอัปโหลดบ้านหลังเนี้ยลงแกลเลอรี่แล้วนะคะ ทุกคนใครอยาก ย้ายเข้าไปอยู่ ถือกระเป๋าหนึ่งใบ แล้วก็ <laughs> แล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่นะคะ ก็จะเป็น อืม เป็นบ้านหลังเล็กเหรอ <laughs> ตอนแรกเราก็ plan ว่ามันจะหลังเล็กนะ เออ เล็กไหม ไม่รู้เหมือนกัน ก็เรียกว่าเล็กก็ได้ละมั้ง เออ ก็เป็นบ้านหลังเล็กที่เรามาฝากทุกคนวันนี้กันนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีไอเดียอื่นๆที่อยากให้ทำ ก็คอมเมนต์กันมาข้างล่างเลยนะคะ วันนี้ก็ชมภาพสวยๆกัน แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย